รู้สึกตัวมันร้อนๆใช่ไหม ใจมันสั่นๆฉันก็เริ่มต้นเหมือนนายนั่นแหละ แต่อย่าเป็นอย่างฉันก็แล้วกัน
มึงคิดว่ามึงเป็นได้คนเดียวเหรอ
โอ้คุณตะพันหินผาหนักคุณในหัวกูหัวกูกูหมวกเด็ดพดเพชรพดทองจันทรวงตัวแหลหลามกูตั้งไม้กูไฟ เดินทางไปกูไก่ของกูหลอกไม่ได้โอโนนาโนธรรมดายังของการด้วยคุณลิกิตนิปฏิโสทั้งว่านยาทั้งร้อยแปดลงมาถึงสู่อยู่ในร่างกายของกู
ทางเดินมันมีไม่มาก แค่สองทาง อยู่ที่เราเลือก
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วันนี้เราจะขอนำเสนอเรื่องราวของคุณไสยกันต่อ คุณไสยมนต์ดำนั้นมีมานานนับร้อยๆปีจวบจนกระทั่งปัจจุบัน ความลี้ลับอาถรรพ์ของไสยศาสตร์มนต์ดำเหล่านี้ก็ยังคงอยู่และเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในสังคมเมืองใหญ่ของประเทศไทยเราในปัจจุบัน คือแหล่งสะสมของเหล่าบรรดาอวิชชาต่างๆ ทุกสายทุกประเภท หรือจะเรียกกันว่าเป็นจุดศูนย์รวม สถานที่บ่มเพาะและขยายพันธุ์ของสายต่างๆ ประมาณว่าครบทุกสายทุกไสยศาสตร์ด้านอวิชชาเลยก็ว่าได้ มีทั้งสายขาวและสายดำ ซึ่งแทรกซึมผนึกฝังรากลึกและแฝงตัวอยู่กับผู้คนในทุกระดับชั้น เมื่อกล่าวถึงตรงนี้ ข้าพเจ้าเชื่อว่าต้องมีหลายๆคนเลยทีเดียว ที่ออกปากคัดค้านเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่จริง ไม่เชื่อ มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด เอาอะไรมาพูด ช่างงมงายไร้สาระสิ้นดี เสร็จแล้วก็พากันหัวเราะชอบใจ ดูเป็นเรื่องตลกขบขัน แต่เอาเถอะอันนี้เราไม่ว่ากัน แต่ถ้าวันหนึ่งสิ่งที่ข้าพเจ้าได้เล่าไป บันบังเกิดเข้ามามีบทบาทในชีวิต ความรัก ชีวิตครอบครัว ในสายอาชีพหน้าที่การงาน และเกิดขึ้นกับบุคคลอันเป็นที่รักของใครสักคน ที่ได้อ่านบทความนี้แล้ว มีอคติในใจ คุณจะต้องกลับคำพูดของคุณเองอย่างแน่นอน ของแบบนี้ใครไม่โดน ไม่พบ ไม่เจอกับตัวเอง มักจะเชื่อได้ยาก พอได้โดนเข้ากับตัวเองอย่างจังๆแล้วล่ะก็ ถึงกับพูดไม่ออกมาหลายรายแล้ว และสารพัดคำถามของคนที่ไม่เชื่อเรื่องพรรค์นี้ แต่พอโดนเข้ากับตัวเองนี้ มีคำถามเพียบเลย ทั้งอยากรู้และขยาดเกรงกลัวว่าจะกลับเข้ามาในชีวิตของตนเองอีก นี่ยังไงล่ะ ตัวอย่างของคนที่ไม่เชื่อ พอเจอเข้ากับตัวเองแล้ว เชื่อและงมงายยิ่งกว่าผู้คนที่เคยเชื่อมากเสียอีก เอาล่ะ ข้าพเจ้าจะเล่าบรรยายให้ทุกท่านทราบไปพร้อมกันว่า ไสยศาสตร์มนต์ดำ ความอาถรรพ์ด้านอวิชชาเหล่านี้ มันมาแพร่กระจายความน่าสะพรึงกลัวในสังคมเมืองใหญ่ศรีวิไลแห่งความเจริญได้อย่างไร เอาเป็นว่าข้าพเจ้าจะขอบรรยายให้ทราบกันอย่างทั่วหน้า พอสังเขปนะครับ จริงๆแล้วไสยศาสตร์อาถรรพ์มนต์ดำต่างๆ ที่เข้ามาแพร่หลายในเมืองใหญ่ได้ก็เพราะมนุษย์เรานี่แหละ ที่เป็นตัวนำพาเข้ามา และการบ่มเพาะขยายพันธุ์อวิชชาต่างๆด้วยตัวเองนั่นแหละ ไม่ใช่คนอื่นที่ไหน หากสงสัยว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ คำตอบก็คือ คนในสังคมเมืองมีการแข่งขัน แย่งชิงดีชิงเด่นกันอยู่ทุกระดับชั้น ทำให้เกิดกิเลสทางความคิดที่เอาชนะคะคานกันขึ้นมา จากนั้นก็แจ่นไปเสาะหา เครื่องมือ ตัวช่วยที่สามารถทำให้ตัวเองเอาชนะฝั่งตรงข้ามได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม ข้าไม่สน รู้แต่เพียงว่า สิ่งใดที่ข้าปรารถนา สิ่งนั้นต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น และเพื่อจะผลักให้ตัวเองโดดเด่นมีตำแหน่งใหญ่โต สูงกว่าเพื่อนร่วมสายอาชีพเดียวกัน จึงหันมาแสวงหาความเอาชนะความสำเร็จกันด้วยไสยศาสตร์อาถรรพ์มนต์ดำทั้งหลาย และยกเอาเอาอวิชชาเป็นสรณะไปโดยปริยาย ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไสยศาสตร์มันแพร่กระจายเชื้อ ลุกลามไปถึงไหนต่อไหนกันแล้ว หนึ่ง ออฟฟิศที่ทำงานทุกที่ บางคนอาจจะงงมันมาได้ยังไง ของแบบนี้ไม่ต้องเชิญ มันสามารถเข้ามาแฝงตัว อยู่ใกล้กับตัวคุณแบบชนิดที่ว่าลมหายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว สรุปมันเข้ามาพร้อมๆกับเพื่อนร่วมงานและคนใกล้ตัวของคุณนั่นแหละ เลิกงงซะแล้วให้พึงสังวรเอาไว้เสมอว่า ไม่มีใครชอบหรือพอใจ ที่จะเห็นคนได้ดิบได้ดีไปกว่าใครหรอก กิเลสความอิจฉาริษยา มันอยู่ในตัวกับทุกคนนั่นแหละ สังเกตง่ายๆ บางคนทำงานแย่กว่า หน้าตาก็งั้นๆ แต่ทำไมเจ้านายเมตตาเอ็นดู พูดถึงถามถึงเป็นห่วงเป็นใยสารพัด แถมหน้าที่การงานนี่เลื่อนระดับชั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นว่าเล่น ทำอะไรก็ไม่เคยผิด หากคนนี้ไม่ถูกจริตกับใคร เจ้านายก็เพ่งเล็งจ้องจับผิดตลอด พูดอะไรเพื่อนร่วมงานก็เชื่อถือไม่มีปากเสียง มีอำนาจออกปากใช้ใครก็ได้ ทำอะไรก็ดูดีเข้าตาเจ้านายและคนอื่นๆไปหมด ทั้งๆที่การทำงานก็งั้นๆ ไม่ได้เก่งหรือรอบรู้ไปมากกว่าคุณเลยสักนิด ถ้ายังไม่เชื่อไม่ว่ากัน แต่ข้าพเจ้าขอเตือนเอาไว้ก่อนนะว่าอย่าประมาท อวิชชาตัวนี้มันจะแฝงตัวเข้าสารพัดรูปแบบ อาทิเช่น ผสมใส่มากับอาหารของฝากผลไม้น้ำดื่ม ตลอดจนข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ควรระมัดระวังเอาไว้ อย่าเห็นแก่ของกำนัลของฟรี เห็นแก่ได้เห็นแก่กิน เพราะมันจะพาความหายนะมาสู่ชีวิตคุณโดยง่าย และอีกอย่างวันเดือนปีเกิดคุณ กับรูปถ่ายสามารถเอาไปทำคุณไสยใส่ตัวคุณได้แล้วนะครับ สอง สถานที่เริงรมย์ ถิ่นอโคจร ผับบาร์ เอาเป็นว่าเหมารวมเป็นสถานที่ให้บริการไม่ต้องบรรยายกันมาก ข้อที่คุณควรรู้คือ สถานที่ให้บริการที่เกริ่นยกตัวอย่างไว้นะ ล้วนมีไสยศาสตร์ ไสยเวท มนต์ดำเสน่ห์สิ่งอาถรรพ์ แฝงอยู่กับตัวบุคคลเหล่านั้นทั้งนั้น อย่าเผลอไปตีสนิทว่าไว้ใจใครง่ายๆ ร้อยทั้งร้อยโดนเต็มๆ แบบจังๆ ชนิดที่ว่า จากที่กลายเป็นคนดี กลายเป็นคนที่แย่ บ้านแตกสลายขาดเลยก็มี บอกเลยว่ามีทั้งผู้หญิงผู้ชาย เพราะอะไรนะเหรอ คำว่าเงินตากับความสุขสบาย คือสิ่งล่อตายั่วกิเลสของมนุษย์ ไสยศาสตร์มนต์ดำอวิชชาทั้งหลาย จึงมีบทบาทสำคัญมากๆ ที่จะช่วยผลักดันให้ได้สิ่งในที่ต้องการ โดยไม่สนใจว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นมันคือสิ่งที่ผิดหรือถูก แต่รู้ว่าข้าอยากได้อะไรข้าต้องได้ และจะไขว่คว้าหามาสำรองเสนอกิเลสไปเรื่อยๆ เท่าที่ข้าจะพอใจ ระวังตัวกันบ้างก็ดีนะ ถ้าไม่อยากเสียใจทีหลัง เพราะสิ่งเหล่านี้เมื่อมันเข้ามาใกล้อยู่ใกล้ตัวคุณแล้ว มันก็ไม่ได้ช่วยให้คุณมีความเจริญหรอกนะ มีแต่จะตกลงไปเรื่อยๆ สาม รั้วการศึกษาก็มีนะ อย่าเพิ่งไว้วางใจคิดว่าปลอดภัย ที่เห็นใสๆน่ะตัวร้ายเลยแหละ ไสยศาสตร์มนต์ดำอวิชชานี่เพียบนะขอบอก ที่ข้าพเจ้าบรรยาย เพราะข้าพเจ้ารู้จริงและรู้ลึกมากด้วย แต่จะไม่ขอบรรยายมาก เดี๋ยวจะไปสร้างชนวนความเสื่อมไปถึงคนที่เขาบริสุทธิ์และดีจริงๆเอาได้ แค่อยากเตือนเอาไว้ให้ระมัดระวัง บอกเลยว่า ที่นี่ก็เป็นจุดศูนย์รวมแห่งเชื้อสายอวิชชามนต์ดำอันดับต้นๆของนักเล่นไสยศาสตร์ ตั้งแต่ตัวใหญ่กระทั่งตัวเล็กๆใสๆ กระดูกกรอบๆกันเลยทีเดียว สี่ คู่อริศัตรูที่ไม่ชอบคุณเอามากๆเลย ดังนั้นอย่าเผลอสร้างศัตรูเอาไว้โดยไม่รู้ตัว ห้า คนสนิทชิดเชื้อใกล้ตัว อาทิ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแย่งแฟน แย่งสามี ฮุบเอาตำแหน่งหน้าที่ของคุณ และทุกๆอย่างที่คุณเป็น อันนี้บอกเลยว่า เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงในสมัยปัจจุบัน คุณระมัดระวังเอาไว้ให้มาก บ้านไหนมีมรดกเยอะก็ระวังญาติตัวเองด้วย เพราะคุณมีสิทธิ์โดนอวิชชา เชือดคุณนิ่มๆโดยไม่รู้ตัว ข้อนี้หลายคนน่าจะเคยเห็นผ่านสื่อกันมาบ้างแล้ว หก ตำหนักร่างทรงสำนัก วัดวาอาราม ซึ่งมีพระภิกษุเรียนด้านไสยศาสตร์มนต์ดำ ผู้ทุศีลและตามโรงพยาบาลก็มี มันเป็นไปได้ทุกที่ เพราะมันไปกับมนุษย์ และพลังด้านมืดที่ถูกใครสักคนส่งมา อย่าคิดว่าจะรอด ระวังตัวเอาไว้เป็นดีที่สุด คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจว่าลึกๆนั้นเขาคิดอะไรกับเรา แต่ถ้าคิดว่าหลายๆคนใกล้ตัวที่เขาโดนๆจะเสื่อมเสียแล้วแล้วก็ ข้าพเจ้าบรรยายให้ชมเป็นสิบๆเคสเลย ที่ผ่านมาถูกกระทำคุณไสย หรือเรียกว่าโดนของนั่นเอง ใส่ตัวในเมืองใหญ่นะ อย่าคิดว่าข้าพเจ้าจะนั่งหลับตานั่งเทียนเขียนสรุปมั่วๆเอาเองนะครับ ต้องขอบอกเลยว่า ข้าพเจ้าไม่ใช่สายมโน สิ่งที่ผ่านตาคุณคุณทั้งหมดน่ะ เรื่องจริงแบบนี้เนื้อเนื้อเน้นๆครับ ทีนี้เราจะพามาชมและรู้จักคำว่าไสยศาสตร์มนต์ดำกันพอคร่าวๆไปก่อน ส่วนเกร็ดความรู้รายละเอียดยิบย่อย ข้าพเจ้าจะนำมาบรรยายในครั้งต่อไป คำว่าไสยศาสตร์หมายถึง ลัทธิอันเนื่องด้วยเวทมนต์คาถา และวิทยาคม ไสยศาสตร์นั้นแบ่งออกเป็นดังต่อไปนี้ หนึ่ง สายขาว หมายถึงวิชาอันลึกลับใช้เวทมนต์ไปในทางที่ดี เช่นการทำเครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลต่างๆ เพื่อป้องกันภยันตรายต่างๆ หรือเพิ่มความเป็นมหานิยม มหาเสน่ห์ และอิทธิวิธีการซึ่งตั้งอยู่บนเส้นทางสว่างและสะอาดบริสุทธิ์ ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใด มีแต่ความเป็นสิริมงคล นำพาความเจริญรุ่งเรืองมาให้ นี่แหละที่เรียกว่าไสยขาว สอง ไสยดำ หมายถึงวิชาที่โดนกระทำ ทำให้มีความเป็นไปต่างๆนานา เช่น ปล่อยคุณไสย ปล่อยตะปูเข้าท้องคนอื่น ปล่อยหนังควายเข้าท้อง ปิดลำไส้ ปล่อยผีไปทำร้าย ให้ผู้อื่นมีอันเป็นไปต่างๆนานา นำบาตรวัดแตกไปฝัง เพื่อทำให้บ้านแตกสลายขาด เป็นต้น สาม คำว่าไสย แปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ หมายถึงสิ่งลึกลับ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อได้ นอกจากเมื่อมันได้ออกมาเป็นผลลัพธ์แล้วเท่านั้น ส่วนคำว่าศาสตร์ หมายถึง ตำรา วิชา วิทยา คำสั่ง ข้อบังคับบัญชา ศาสนา รวมเข้ากับไสย เป็นไสยศาสตร์ หมายถึง ตำราทางไสยศาสตร์ที่มีความลึกลับ อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เวทมนต์คาถา อำนาจจิต เป็นต้น ไสยเวทไสยศาสตร์ หมายถึง ตำราทางไสย วิชาไสย ไสยศาสตร์ เป็นวิชาที่ว่าด้วยลัทธิเวทมนต์คาถา และวิทยาคมเป็นศาสตร์หนึ่งที่แยกย่อยมาจากศาสตร์ สิบแปด ประการของอินเดียโบราณ ไสยศาสตร์แทรกอยู่ในความเชื่อของคนไทยมาตราบนานเท่านานกว่า เจ็ดพัน ปี และแทรกอยู่ในความเป็นอยู่ของคนไทย ในความเชื่อของคนไทยมาตราบนานเท่านานกว่า เจ็ดพัน ปี และแทรกอยู่ในความเป็นอยู่ของคนไทยตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย เช่น การเสกน้ำทำน้ำมนต์ให้คลอดง่าย โกนผมไฟ ทำขวัญ สร้างบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่ สวดบาน ตาสัง ทำโลงศพ เอาศพลงจากเรือน ทำประตูป่า ทำบันไดผี นำศพขึ้น เผา การเสกน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ และประเพณีไทยหลายๆอย่าง ล้วนแต่แทรกด้วยไสยศาสตร์ทั้งสิ้น ไม่ว่าวิทยาศาสตร์จะเจริญก้าวหน้าถึงไหน มีความก้าวหน้าทางวิทยาการ Information Technology ไปมากเพียงขนาดไหน แต่ความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ไม่มีวันหมดไปจากมนุษย์ได้ เหตุเพราะว่าเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งที่ดำรงอยู่ในโลกมนุษย์มานานแล้ว และไม่ใช่เพียงแต่เมืองไทยเท่านั้นที่มีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์ หลายๆประเทศที่เจริญและพัฒนาแล้ว ก็ยังมีความเชื่อในด้านไสยศาสตร์ของประเทศนั้นๆอยู่
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่